Tea Break Break to University สนับสนุนโดย Tea Break หอมแบบชาอังกฤษต้นตำรับ สวัสดีครับวันนี้ Tea Break Break to University วันนี้เราจะไปตามติดชีวิตเด็กแนวที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งที่นี่มีรุ่นพี่ที่ได้สร้างสมชื่อเสียงประดับวงการอยู่มากมาย และวันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับชีวิตการเรียนของเด็กแนวของเรา กับสาขาวิชาล่าสุดที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ได้เปิดสอนครับ
ชื่อวรุษเล็กเสียสกุลครับ ชื่อเล่นชื่อปักครับ
พัฒพัฒน์วิทยาสโมไทยชื่อเล่นชื่อเบียร์ครับ
เรียนอยู่ชั้นปีที่สี่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ภาควิชาออกแบบอุตสาหกรรม
สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ครับ หลักสูตรนานาชาติ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
มันเป็นภาควิชาที่เปิดใหม่นะครับ เปิดเป็นปีแรก แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับประเทศไทย สอนกระบวนการคิดแล้วก็กระบวนการออกแบบอย่างเป็นระบบ
เหมือนกับวิทยาศาสตร์ที่เราต้องมีการ research เพื่อที่จะมารองรับแบบวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบของเราครับ
แล้วก็ผสมผสานกับศิลปะเหมือนกับชา Tea Break ขวดนี้ครับ ที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร
ไม่ได้เจ้าชู้แต่ไม่รู้จะเลือกใคร เวลาเซ็งเจอเพื่อน
ก็มีทั้งอาจารย์ประจำและอาจารย์พิเศษที่ถนัดในหลาย ๆ ด้าน มาจากหลากหลายประสบการณ์และสอนในหลากหลายสาขาครับ
เช่น Interaction Design แล้วก็ Time Based Design ครับ แล้วก็ที่นี่จะแตกต่างตรงที่จะสอนเน้นเป็นไปทางด้านวิธีคิดมากกว่าครับ
อันนี้คือห้องศูนย์นวัตกรรมด้านการออกแบบอุตสาหกรรมนะครับ เอาไว้ใช้ในการตัดโมเดล ทรี ดี แล้วก็ตัดกระดาษครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ครับ และนี่ก็คือห้องตัดโมเดล ทรี ดี นะครับ
อย่างเครื่องที่เป็นเครื่องตัดเรซินนะครับ ก็จะขึ้นโมเดลพวกที่แบบมีความละเอียดสูงๆได้ครับ อย่างชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ยครับก็ได้
อันนี้นะครับเป็นห้องสตูดิโอครับสำหรับรุ่นน้อง แล้วก็จะมี Paper Studio สำหรับเอาไว้ทำงานพวกกระดาษอย่างเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
ก็ห้องนี้เป็นห้องคล้ายๆห้องรวมของเด็กๆคอมนี้อะครับ เวลาเขามีงานอะไรมาก็มามานั่งทำงานรวมกลุ่มกันได้แล้ว บางทีแบบอาจารย์มาให้มีเปิดเรียนในห้องนี้บ้างอะไรพวกเนี้ยครับก็เป็นห้องที่มีแอร์เพื่อนๆก็มานั่งคุยกันได้ครับ
ถึงจะอยู่อินเตอร์แต่ก็มีความเชื่อเรื่องเต่านะครับถ้าก็คือถ้าเกิดได้เห็นเต่าในภายในจุฬาก่อนที่จะเข้ามาที่นี่ก็จะเอ็นไม่ติด อย่างแรกคือต้องไปเรียนภาษาอังกฤษครับ เพราะว่าที่นี่ใช้ภาษาอังกฤษเยอะมาก แล้วก็ต้องไปเรียนวาดรูป ก็วาดพอเป็นก็พอครับไม่จำเป็นต้องวาดสวย ขอให้สามารถวาดแล้วสามารถสื่อไอเดียออกมาได้
ดีใจกับรุ่นหนึ่งที่จะจบการศึกษาไปเป็นนักออกแบบสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในอนาคตนะครับ และ Tea Break ก็ขอมอบความหอม แบบชาอังกฤษต้นตำรับเอาไปสร้างความสดชื่นให้กับน้องๆ ทุกๆ คนด้วยครับ สัปดาห์หน้าเราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจของน้องๆนักศึกษาจากคณะไหนต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับ